คะสวัสดีค่ะทุกคนหนูชื่อโอลิเวียค่ะหนูชื่อโอลิเวียค่ะอ so cute o อ my god he he's a shy boy น้องเขาขี้อายนะคะแต่ oh น่ารัก so cute หนูชื่อโอลิเวียอตัวไหนวะโอเคหนูชื่อเบลล่าค่ะกี่ขวบแล้วกี่ขวบ bye สวัสดีค่ะทุกคนหนูชื่ออะไรคะสวัสดีค่ะ my name is bella หนูชื่อเบลล่าค่ะหนูชื่อเบลล่าค่ะกี่ขวบคะ5 5ห้าขวบค่ะห้าขวบค่ะ And... สวัสดีค่ะหนูชื่อโอลิเวียค่ะหนูชื่อโอลิเวียค่ะเนี่ยหนูสิบขวบค่ะหนูสิบขวบค่ะเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับ หนูชื่อผมชื่อผมชื่อมาครับผมชื่อมาเชโครับผมชื่อมาเครับโอ้ so cute and how old are you 6 i x o มาเชโอจริงแล้วมาเชโอหกขวบนะคะโอเคก o จอบเอ้ยมาเชี e l เ t ี่ e เ o ยพวกเราจะทำแทตทูนะคะน้องเขาจะเป็น a mini artist o l i v i เทตูดรอยนี tattoo, ่นะคะน้องเขาจะทำทำด้วยปากกาค่ะอีสต์จะกระตืใช่ไหมเทคโอเทคโอ What is this อันนี้คือโอ้ยยาสุดนี่นะคะดูดูดูเบสบอลอย่าเบสบอลมาชัวบอกจะเอาเบสบอลนะคะเทตูอีอ๋อ

no t h u t oh my god we we i s almost done almost almost let's see the end h e s Skyler oh you p l a r l e นนี้ฝนตกนะคะ it's raining we can play outside today วันนี้ฝนตกค่ะอากาศไม่ดีเราเรามี ไปเก็บไม้ที่ตัดมาเป็นเก้าอี้เห็นไหมคะเป็นเก้าอี้ตรงนี้เสร็จแล้วลูกหมาน้อยดูอันนี้ดูอันนี้อันนี้บันนี่ and a dog and okay much o l d e อ t h e y e so cute soccer ball นี่ลูกบอลจักระจีจักระจีจักระจีค่ะจักระจีนิดๆค่ะ โอ้น้องเขาเก่งมากเลยนะคะ Baseball almost done ว้าวนี่ไง it's a little bit dot จะเสร็จแล้วแป๊บเดียว tickle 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 do not have a real tattoo Okay, <laughs> just a fake painting it's done <S Thank you.